ก็มีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะคะ ส่วนที่ล้างพู่กันนะคะ มันจะมี2ช่อง ใครไม่มีก็เป็นแก้วน้ำ2ใบนะคะ อันนึงเอาไว้ล้างนะ ส่วนอันนึงเนี่ย จะเป็น เทคนิคสีน้ำนะคะ ตอนที่มันเปียกๆเนี่ย เราสามารถไล่สีได้สบายๆเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆระบาย ตัดเส้นไประบายไปนะคะ เพราะถ้าตัดเส้นทั้งหมดก่อนมันจะไม่ทัน ต้องตัดเส้นไปด้วยระบายไปด้วยนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้คุณครูภรจะมาสอนการวาดภาพระบายสีน้ำนะคะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็มีสีน้ำนะคะ อันนี้สีน้ำของครูเองนะคะ อันนี้จริงๆแล้วตอนแรกมันเป็นจานสีเปล่าๆนะคะ เราก็ไปซื้อสีน้ำนะคะ เป็นเฉดนะคะต่างๆ แล้วก็มาบีบไล่สีกันเอาเองนะคะ ใครมีสีน้ำแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ สีน้ำเป็นเซต 12 สี 24 สีก็ได้นะคะ แล้วก็พู่กันนะคะ อันนี้เอาไว้เก็บรายละเอียดเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ทำอันที่โตขึ้นมานิดนึง ดินสอสำหรับร่างภาพนะคะ ยางลบ แล้วก็กระดาษเป็นกระดาษ100 ปอนด์นะคะ แบบเรียบก็ได้แบบหยาบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาร่างภาพกันเลยนะคะ ภาพวาดแฟนตาซีที่จะวาดครั้งนี้เป็นรูปขนนกนะคะ ขึ้นโครงสร้างกันก่อนนะคะ ร่างเส้นแกนกลางให้เลี้ยวโค้งมาทางนี้เป็นแกนกลางของขนนกนะ แบบนี้พอมองเห็นไหมคะ คุณครูเปลี่ยนเป็นดินสอ 2B ร่างให้ดูนะคะ เพราะว่านักเรียนพอคุณครูใช้ดินสออันนี้แล้วนักเรียนจะมองไม่ค่อยเห็น แต่นักเรียนควรใช้เป็น HB นะคะ ไม่งั้นมันจะสกปรกมากๆสำหรับงานสีน้ำนะคะ ทีนี้นะนักเรียน อันนี้ร่างเบาๆนะ มองเห็นกันไหมเนี่ย ร่างเบาๆนะคะ เป็นโค้งๆคุณครูร่างหนักก็ไม่ได้ด้วยนะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาระบายสีน้ำกัน เพราะฉะนั้นคุณครูจะร่างหนักไม่ได้นะ คุณครูต้องลบออกเหมือนกัน สักประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้นะ แล้วก็โค้งแบบนี้ ฝั่งนี้เท่าๆกันนะ มันก็จะแบบ เป็นแอ่นๆตามแกนกลางนะ อันนี้แกนกลางมันโค้งแบบนี้นะ ตัวขนนกมันก็จะ ดูแอ่นๆนิดๆนะคะ ไม่ตรงๆ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นลักษณะโค้งๆหน่อยๆ ทีนี้นะ เราได้ฟอร์มหลักแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาหยักๆนะ อยากให้มันชี้ขึ้นๆนะ ขนนกมันก็จะมีการแตกของขนนก อันนี้แตกเข้ามานะคะ แล้วก็หยักออกไป นะ ค่อยๆทำไปให้มันแตะเส้นข้างนอกนี้นะ ให้มันแตะเส้นข้างนอกนะ ปกติเราวาดแต่การ์ตูนกันเนาะ วันนี้คุณครูมาสอนเทคนิคการ ระบายสีน้ำกันบ้างนะ สไตล์แบบสบายๆแฟนตาซีนะ เนี่ยเรากำหนดฟอร์มไว้ก่อน มันจะได้ไม่ผอมเกินไปหรือไม่อ้วนเกินไปนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของงาน free form นะคะ เราก็ ขีดไปก่อนก็ได้นะ ให้เป็นขนนกแตกๆนะคะ ชี้ไปคนละทิศคนละทาง ฟอร์มมันจะใกล้เคียงกับฟอร์มที่เราระบุไว้นะ ปึ้ง นักเรียน วาดตามครูแล้วไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามัน ไม่จำเป็นจะต้องแบบเหมือนเป๊ะๆนะอันนี้ให้มันรู้สึกว่าเป็นขนนก ที่ ดูไม่แปลกประหลาดมากก็พอแล้วนะคะบางทีสมมติว่าถ้าเราวาดแล้วแบบมันเฉียงออกไป ไกลๆอย่างเงี้ย มันก็จะ รู้สึกว่าไม่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็คือเรามีฟอร์มของ รูปทรงของขนนกตอนแรก ล็อกไว้แล้วนะมันก็จะไม่ยากนัก ขนนกก็จะมีแบบใบแตกๆนะมันก็ไม่เรียบเกินไปเนาะ วาดไปก่อนนะคะเดี๋ยวตอนระบายสีเราอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันได้ โอเคเราก็ได้โครงสร้างของขนนกแล้วนะคะเห็นไหมเอ่ยหนึ่งครูวางเอียงๆให้ดู แบบนี้นะ แล้วตรงนี้นะ แล้วก็ตรงโคนนะเราก็ทำเป็น ออกมาจากซ้ายและขวานะคะ ให้ ใหญ่หน่อยแล้วก็มาเล็กเรียว ก็เป็นรูปขนนกแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะลบ เส้นโครงสร้างก่อนไม่ได้ใช้แล้วนะ แต่งหน่อยนะคะ อันนี้คุณครูแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยละ คุณครูอยากให้ตรงนี้มันดูแหลมๆหน่อยเดี๋ยวตอนเราระบายสีมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง คุณครูอยากให้มันเข้ามาข้างในหน่อย พอมันเป็นสไตล์แฟนตาซีแล้วเนี่ย คุณครูก็จะสร้างเรื่องราวข้างในขนนกนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดผู้หญิงคนนึงนะคะ อยู่ในขนนกนะเป็นแบบสไตล์ย้อนแสงนะจะได้เข้ากับเทคนิคที่เราจะวาดนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะประมาณเท่านี้ของขนนกนะคะ เราจะมากะไว้ประมาณเส้นนี้นะคะทีนี้เราก็มาวาด เล็กๆนะคะมันจะดูแบบ ดูออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะมันจะเล็กมากๆเลยนะคะ ค่อยๆวาดตามกันมานะคะคุณครูสอนยากเพราะว่า อันนี้มันเล็กนะคะ วาดผมกระดกออกไปหน่อยแล้วก็วาดจมูกมานิดนึง อย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นหน้าคนหันข้าง แล้วก็คอ นะคะ พอมีคอแล้วเราก็มีหัวไหล่นิดนึงนะ ลากเส้นตรงๆลงมา พักเส้นนิดนึงนะคะ เฉียงเข้าแบบนี้นะคะเป็นตัว ต่อไป อ้าออกนิดนึงเป็นกระโปรงฝั่งนี้เป็นก้น นะคะแล้วก็เป็นกระโปรง แล้วก็เป็นขานะคะ เป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็ใส่แขน หนึ่งท่อนนะ แล้วก็ ใส่แขนอีกหนึ่งท่อน ใส่มือนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาใส่ ภูเขานะคะ ใส่ภูเขา เป็น free form นะซ้ายทีขวาทีนะให้ภูเขามันแบบ เป็นรูปทรงไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่เหมือนกันเกินไปนะ ประมาณนี้แล้วกันเอาให้มันแบบภูเขามัน ดูเป็นธรรมชาติหน่อยๆนะคะ โอเคแล้วตรงนี้คุณครูก็จะมาวาดนก ก็เวลานกบินก็บินหลายๆท่าหน่อย ก็มีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะคะ อาจจะบินไปตรงบนท้องฟ้าเลย เวลาวาดนกก็อย่าไปวาดชนเส้นภูเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูไม่ออก เพราะว่ามันเป็นสีดำเหมือนกันเวลาเราวาดเนี่ย มันจะดูไม่ออกว่า นกหรือภูเขานะคะก็หลีกเลี่ยงอย่าให้มันไปชนเส้นของภูเขาพวกนี้นะคะ คุณครูก็จะสร้างให้เรื่องราวในภาพเนี่ย เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้กับนกนะคะ แต่งๆหน่อยนะคะให้มันเหมาะสม ตรงนี้คุณครูอยากจะให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นหน่อย คุณครูถอยตรงนี้ลงนิดนึง อยากให้มันลงมาประมาณนี้นะคะเมื่อกี้ คือผู้หญิงพอยืนแล้ว ที่มันน้อยไปหน่อย รูปนกนะคะ กับคนเราเน้นเข้มๆเลยนะ แต่ภูเขาอ่ะ เราไม่ต้องเน้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราลงสีเนี่ย เราอยากให้รูปคนกับรูปนกเนี่ยชัดเจน ไม่หายไปกับสีที่เราจะลงนะคะ ตอนนี้เราก็ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมให้ถูกใจนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาผสมสีแล้วก็เริ่มระบายได้เลยนะคะ ในภาพนี้เราจะใช้แค่2สีนะคะ มีสีดำเป็นหลักสีหนึ่ง แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยตามใจเลยนะคะ ใครอยากได้สี ม่วงก็ใช้ม่วง ใครอยากได้สีฟ้าก็ใช้ฟ้า คุณครูเอาเป็นสี ม่วงละกันนะคุณครู แตะสีม่วงออกแดงๆมาก่อน คุณครูชอบนะ วันนี้เราก็จะมาทำม่วงแดงๆกัน แบ่งสีออกมาก่อนนะ ให้ได้จำนวนก่อน ผสมม่วงให้ถูกใจเรานะคะ ผสมสีให้ถูกใจเรานะคะ ใครอยากจะใช้ฟ้าก็ได้ น้ำเงินก็ได้นะ แต่อย่าให้เป็นสีมืดเกินไป พอเราผสมสีม่วงได้ถูกใจแล้วเนี่ย เราก็เทสก่อน สีมันก็จะเข้มๆประมาณนี้นะ ทีนี้เราผสมให้มีจำนวนนิดนึงนะคะ ให้เหมาะกับภาพวาดเรา ส่วนที่ล้างพู่กันนะคะ มันจะมี2ช่อง ใครไม่มีก็เป็นแก้วน้ำ2ใบนะคะ อันนึงเอาไว้ล้างนะ ส่วนอันนึงเนี่ย จะเป็นน้ำเปล่าๆสะอาดสะอาดนะคะ เราต้องใช้ในการระบายสีน้ำด้วย ต่อไปสีดำนะคะ คนๆๆให้สีดำละลายออกมาก่อน สีน้ำเนี่ยเป็นสีที่โปร่งแสงใสๆนะคะ ถ้าเป็นสีโปสเตอร์ มันจะทึบๆหน่อยนะคะ สีน้ำเนี่ยเราจะใช้แบบ ไม่ค่อยข้นมากนะคะ ไม่ต้องเอาเนื้อสีมาคนให้มันข้นๆนะ อันนี้ถือว่าข้นแล้วสำหรับสีน้ำ เคล็ดลับเลยนะคะ นักเรียนต้องเตรียมสีออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีจำนวนที่พอที่จะใช้กับ ภาพทั้งภาพของเรานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่สีมันไม่พอ เราต้องมาผสมใหม่และสีน้ำเนี่ย ถ้ามันผสมแล้วปริมาณน้ำมันไม่เท่าเดิมอ่ะ มันจะได้สีคนละสีกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเตรียมสีให้เยอะเผื่อไว้เลยนะคะ พู่กันเบอร์8มันจะใหญ่ไม่พอสำหรับรูปของครูนะคะ คุณครูก็เลยเปลี่ยนเป็นพู่กันเบอร์12นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราระบายน้ำลงไปก่อนนะ น้ำเปล่านะคะ สะอาดด้วย ห้ามเลอะสีนะ อย่าเอาน้ำล้างสีมาระบายนะคะ ระบายน้ำเปล่าจากบนลงล่างนะคะ ทับเส้นล่างได้เลยนะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี้จะทำ อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่ากระดาษมันจะเริ่มบวมขึ้น เมื่อโดนน้ำนะคะ ทุกอย่างต้องทำอย่างรวดเร็ว ถ้าทำไม่ทันต้องรอให้กระดาษมันแห้งก่อนนะคะ มันจะแฟบลง แล้วเราค่อย ทำอีกครั้งเพราะตอนกระดาษบวมมากๆเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะ ลงน้ำไปก่อนนะคะให้แฉะๆนิดนึง แล้วก็จุ่มสี ตัว สีม่วงนะคะ ระบายนะคะให้ช่วงสว่างเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ ให้สีม่วงไล่กับสี ไล่กับน้ำเปล่าไปก่อนนะให้ตรงช่วงสว่างเนี่ยอยู่ตรงกลางโอเค ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็เอาม่วงเนี่ย ระบายออกไปอีกนะคะตรงม่วงที่มันอยู่ใกล้ๆกับน้ำเปล่าตรงกลางเนี่ยมันจะอ่อนๆหน่อย นะคะทีนี้พอเรา ระบายออกไปเนี่ยก็เก็บรักษาขอบด้วยนะคะอันนี้จะระบายแบบเปียกๆหน่อยนะคะนักเรียนต้องเตรียมสีมีปริมาณเลยนะคะ อย่าให้สีแห้งนะคะ ต้องเชื่อมไปเรื่อยสังเกตว่าคุณครูเนี่ยเชื่อมไปทางซ้ายทีทางขวาที นะคะเพราะว่า ไม่อยากให้สีมันแห้งนะคะเราต้องเลี้ยงสีสมมุติถ้าเราทำฝั่งหนึ่งนานๆอีกฝั่งหนึ่งก็จะแห้งนะคะ จุ่มสีไปด้วยต่อสีไปด้วยนะ เนี่ยต่อสีไว้ก่อนตรงไหนที่ต่อสีมันจะยังเปียก อันนี้เริ่มแห้งนะพอแห้งแล้วขอบมันจะไม่ฟุ้งนะคะ แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้มันเริ่มถ้าตรงไหนมันแห้งขอบมันจะไม่ฟุ้งนะคะเราก็สามารถเอาพู่กันหมาดๆนะคะ มาปาดลบรอยต่อได้นะคะ ตรงนี้ต้องรีบต่อสีนะต้องรีบต่อสีไปเรื่อยๆตรงไหนมันใกล้แห้งแล้วมันงั้นจะมีรอยต่อนะ ต่อไว้ก่อนต่อแล้วก็เก็บ ตรงนี้ต่อสีไว้ก่อนนะพอต่อสีเราก็ ยังมีเวลาพักหายใจไปทำตรงอื่นก่อนที่สีมันใกล้แห้งแล้ว สนุกนะคะสีน้ำลองทำดูแรกๆเราอาจจะแบบโอ๊ยไล่ไม่ทัน นะคะลองทำกันดู ต่อไปเราก็ ถ้าเราถนัดแล้วมันก็ไม่ยากนะคะ เราจะรู้ว่า ตรงไหนเราใกล้แห้งแล้วนะคะ ถ้าตรงไหนมันยังเปียกอยู่มันจะไล่ซอฟง่าย ตรงไหนมัน ถ้าเราลงแล้วมันแข็งๆอ่ะแสดงว่ามันใกล้แห้งแล้ว เทคนิคสีน้ำนะคะตอนที่มันเปียกๆเนี่ยเราสามารถไล่สีได้สบายๆเลยนะ สีมันจะไล่ด้วยตัวมันเองเลยนะ มาทำตรงนี้ต่อนะเชื่อมต่อมันยังเปียกอยู่ เราก็มาทำต่อนะให้เปียกๆนะเพราะตรงนี้เราเดี๋ยวเราจะต้องไล่กับสีดำ เอาสีม่วงระบายไปก่อนเลย หาพู่กันที่แหลมๆหน่อยนะคะ ให้มันใกล้ๆกับเส้นที่เรา วาดไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงริมๆเนี่ยจะเป็นสีดำ ตรงนี้ครูเติมให้มันเข้มๆหน่อย ถ้าสียังเปียกอยู่เราเติมได้เลยนะ อยากให้ตรงไหนมันเข้มๆ สีน้ำเวลาทับกันแล้วมันจะเข้มขึ้น โอเค ตรงภูเขานะคะ คุณครูจะเอาสีม่วง ม่วงเดิมนะคะ วาดตรงภูเขานะ แล้วก็ ไล่เกลี่ยลงมาหน่อยๆ เวลาไล่เกลี่ยเราอาจจะบดภูกันลงนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ล้างภูกันเช็ดกับผ้านิดนึงนะคะ แล้วก็มา เช็ดตรงรอยต่อของสีนะคะ อย่าเอาน้ำมาลงนะ เราจะไม่เอาน้ำเปล่าๆมาระบายนะคะ อันนี้คือสีใช่ไหมคะ เราสีม่วงมา เอาสีม่วงมาระบายสีม่วงให้ถึงที่เราชอบก่อน เราก็ล้างพู่กันเช็ดกับผ้านะแต่พู่กันมันจะไม่ค่อยเปียกนะ เราก็ ถูระหว่างรอยต่อของสีกับ สีเข้มกับสีอ่อนนะ ถูระหว่างรอยต่อของสีเข้มกับสีอ่อนนะ อย่างนี้นะ โอเค ทีนี้คุณครูก็จะเริ่มใช้สีดำแล้วนะ สีดำเนี่ย คุณครูจะให้อยู่ที่ภูเขาลูกนี้ด้วย ตรงนี้มันยังเปียกอยู่คุณครูทำเลยนะ อยู่ด้านบนสุด นะ อยู่ด้านบนสุดของภูเขาลูกนี้ด้วย นิดนึงมันจะไล่สีจะเข้มลงมาอ่อน อันนี้ใส่น้อยๆ อันนี้ด้วย อันนี้ก็ใส่น้อยลงสังเกตว่าคุณครูไม่ได้จุ่มสีดำเพิ่มแล้วนะ ก็วางสีไปแล้วก็ไล่เกลี่ยนิดหน่อยนะ ข้างบนนะคะ เราก็ไล่กับสีดำได้เลยนะ เอาสีดำลงมาทับกับสีม่วง ที่เปียกๆอยู่นะ สีม่วงต้องเปียกอยู่นะ เอาผูกกันจุ่มสีแล้วก็วางไว้ข้างบนนะ แล้วก็ค่อยไล่ลงมาสีมันจะอ่อนลงเข้ากับสีม่วงมากขึ้น อย่าไปวางสีดำ ไว้ตรงนี้นะคะ วางไว้ด้านบนแล้วค่อยเกลี่ยมันลงมานะ อย่างนี้นะคะ รอยต่อที่แข็งๆบางทีเนี่ยถ้าเราลงมาแล้วมันยังแข็งๆอยู่ ให้เราล้างผู้กันเช็ดกับผ้า แล้วก็ไล่รอยต่อนิดหน่อยนะคะ ยกผู้กันเบาๆ โอเค สีน้ำเนี่ยถ้าสีเดิมทับกันเนี่ยมันจะเข้มขึ้น แต่งปลายให้แหลมๆหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าแต่งแล้วยาวขึ้นไปเรื่อยๆ เวลาเราแต่งแล้วมันอาจจะขนยาวขึ้นนิดหน่อย ก็ระวังอย่าให้ยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนเราทำใหม่ๆ เราจะควบคุมความแหลมไม่ค่อยได้ แล้วเราก็ขนมันก็จะอาจจะยาว เดี๋ยวข้างล่างนี้คุณครูก็จะให้เป็นสีดำด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาระบาย คนนะคะ ด้วยสีดำนะคะ ตรงนี้เราอาจจะใช้ปากกาดำช่วยก็ได้นะ ระบายจากบนลงล่างนะ ก็เปลี่ยนเป็นภูกันที่เราถนัดนะคะ วิธีจับภูกันก็จับให้มันคล้ายๆดินสอนะคะ ก็จับตรงคุณครูจะถนัดจับตรงรอยต่อระหว่างเหล็กกับด้ามนะคะ จะจับตรงบริเวณนี้ ส่วนมือเนี่ยเราต้องวางไว้บนกระดาษนะ อย่าลอยอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆระบายนะคะ จากบนลงล่างหรือจากซ้ายไปขวาเหมือนการระบายสีทั่วไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆระบาย ตัดเส้นไประบายไปนะคะ เพราะถ้าตัดเส้นทั้งหมดก่อนมันจะไม่ทัน ต้องตัดเส้นไปด้วยระบายไปด้วยนะคะ อันนี้คุณครูจะทำหญ้านะคะ หญ้าก็กดจากข้างล่างโคนหญ้านะคะ แล้วก็ตรงปลายแหลมๆ อาจจะงอไปงอมาบ้างนะคะ อย่าให้มันตั้งตรงเกินไปนะคะ เอาสีดำระบายเป็นหญ้าไว้ก่อนนะ ก็ปิดตรงเท้าพอดีนะคะ อย่าให้สูงมากนะคะ ถ้าสูงมากไม่ได้นะ ให้ปิดแค่ตรงรองเท้านะ ส่วนข้างๆก็ให้มันเลี้ยวขึ้นมาหน่อย สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ในการวาดรูปหรืองานศิลปะนะคะ ก็กดติดตามคุณครูไว้ได้เลยนะคะ คุณครูก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะ มาสอนสลับไปมานะคะ มีทั้งวาดการ์ตูนแล้วก็มีเทคนิคต่างๆนะคะ มาสอนกันนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยครูภรจะเป็นครูสอนศิลปะนะคะ ครูภรก็เปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้น2นะคะ กรุงเทพนะคะ ก็จะสอนหลายวิชาเลย มีทั้งสีน้ำนะคะ การวาดภาพการ์ตูน การวาดภาพโครงสร้าง การวาดภาพคนเหมือนนะคะ หรือว่าการออกแบบเขียนแบบคุณครูก็มีสอนนะคะ แล้วก็มีสอน drawing มีสอนหลายๆวิชาเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาเรียนที่เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ อยู่ไกลไปหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็มาเรียนรู้กันได้ใน YouTube นะคะ คุณครูก็จะทำคลิปมาสอนให้ประโยชน์นะคะ สำหรับคนที่มาเรียนรู้ทางศิลปะนะคะ รับรองว่ามาดูแล้วเราก็จะได้ประโยชน์กับ ที่จะนำไปพัฒนางานของตัวเองนะคะ ตกแต่งให้สวยงามให้ถูกใจตัวเองนะคะ ทำให้ปลายหญ้าแหลมๆหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็สามารถเอียงไปเอียงมานะ ให้มัน มีความรู้สึกของ ความเป็นธรรมชาตินะ เดี๋ยวเหลือนกด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวทำลงมาไล่ๆลงมาเรื่อยๆนะ ถ้าใครฝึกวาดรูปกับครูภรแล้วอยากจะส่งผลงานมาให้ครูภรดูนะคะ ก็ส่งมาได้ในเพจนะคะ ชื่อเพจสอนศิลปะ Think About Art Major ปิ่นเกล้านะคะ คุณครูขึ้นให้ดูแล้วนะ ตามนี้เลยนะคะ สามารถส่งภาพมาให้คุณครูดูได้นะคะ ก็กดคำว่ากลุ่มนะคะ แล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปอนุมัติให้ แล้วก็ สามารถส่งผลงานเข้ามาได้เลยนะคะ ในกลุ่มก็จะมีเพื่อนๆอยู่เยอะเลย ยิ่งวาดยิ่งสนุกนะเนี่ย ครูก็วาดไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ป่าก็เริ่มรกขึ้นแล้ว <laughs> สวยถูกใจแล้วนะ แต่งขอบฝั่งนี้ให้ดูเข้มๆก็สวยดีนะ แล้วก็ปัดเข้ามาหน่อย ปัดไล่ๆเข้ามาหน่อยนะ เวลาปัดก็ยกพู่กันหน่อยๆ ให้มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะ เหมือนเราแรงเงาอะเวลาเราแรงเงาเราก็ค่อยๆยกใช่ไหม เวลาระบายสีก็คล้ายๆกัน ใช้วิธีเดียวกันได้นะ เป็นไงบ้างคะ เทคนิคสีน้ำ ดูแล้วไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ตอนทำอ่ะมันอาจจะมีติดขัดบ้างนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัด ก็ถ้ามันรูปนี้มัน ออกมาแล้วสวยเลยก็ดีใจด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนวาดแล้วมันดูแบบไม่ถูกใจก็วาดใหม่นะคะ เพราะว่า เราใช้เวลาวาดไม่นานเลยนะคะ กับภาพวาดสไตล์นี้นะ ก็ฝึกวาดบ่อยๆได้นะคะ เอานกกูไปไหนหมดละ เห็นไหมคะว่านกที่ เราขีดเข้มๆไว้มันก็เริ่มหายนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ขีดเข้มๆมันจะหายหมดเลย นะ นักเรียนควรปล่อยให้สีแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยระบายนกนะ ไม่งั้นมันจะ มือมันจะไปทับนะคะ เพราะมือเราต้องวาง หาที่เอียงกระดาษหมุนกระดาษหน่อยนะคะ เอามือวางตรงที่ที่มันแห้งแล้วนะคะ แล้วก็ ระบายสีดำที่นกนะคะ เน้นรายละเอียดแบบย้อนแสงนะคะ ก็จะเป็นสีดำๆหน่อยตาย นกตัวนี้เริ่มปีกใหญ่มากแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นนกอินทรี โอเค เดี๋ยวตรงนี้คุณครูจะเพิ่มขา อีกข้างนะคะ จะได้ดูน่ารักน่ารักหน่อย จะได้เข้ากับตรงขานี้ด้วย เพราะไม่งั้นจะรู้สึกว่าจะไปคนละทาง แล้วก็เอาสีดำมาระบายเพิ่มนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเค สวยถูกใจแล้วนะคะ ถ้านักเรียนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูภรสอนวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย